ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เป็นวัน Friday นะคะ เออ <laughs> ตบมือทำไม <laughs> อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยนะคะ เฉลยอะไร เฉลยอันนี้นะคะ ชีตวันที่ 9 ใช่ไหมคะวันนี้ก็จะมาเฉลยเรื่องที่เราจะเรียงลำดับคำให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นครูต้องขออธิบายก่อนว่า ประธานนี่นะคะ ประธานตัวนี้นะ เนี่ยนะคะ กริยานี่นะคะ แล้วก็กรรมตัวนี้สามตัวนี้นะคะเขาเนี่ยอยู่ในประโยคนะคะ เวลาเรียงก็จะประธานมาก่อน ตามด้วยกริยาแล้วก็กรรมนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1เนาะนะคะ ประธานเนี่ยคุณครูจะให้สีแดงนะคะกริยาจะเป็นตัวอักษรสีเขียว แล้วกรรมก็จะเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะ The bat นะคะ เป็นประธาน เขาบอกว่าข้อ 1ค้างคาวค่ะ บินสามารถบินได้ ค้างคาวก็ the bat นะคะ ต่อไป can แน่นะคะ สามารถ ต่อไปคำว่าบินได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ fly นะคะ fly ตัวนี้ อย่าลืมนะคะ จุดอะไรตรงนี้ จุดอะไรคะ full stop ใช่ไหมคะเนี่ยเวลาเราเขียนเราก็อย่าลืมจุด full stop เนาะนะคะอ่ะโอเค ต่อไปข้อที่ 2ค่ะ แมวเป็นสีดำอ้าวหายแมวเป็นสีดำนะคะ แมวแน่นอนค่ะ มาเลยนะคะ the cat เป็นใช่ไหมคะคำกริยาคือคำว่า is นะคะ สีดำก็คือ นี่นะคะจริงสีดำตัวนี้ก็เป็นกรรมนะคะ the cat ชอบสีดำนะคะ เอ้ย the cat เป็นนะคะ สีดำนะคะ ต่อไปข้อที่ 3ค่ะ ฉันชอบลูกอมนะคะ ฉันชอบลูกอมใครชอบลูกอมบ้างนะคะ อ่ะ ฉันข้อนี้ง่ายมากนะคะ มาเลยนะคะ I ใช่ไหมคะ I มาอันดับแรกก่อน ต่อไปค่ะ ชอบค่ะ like นะคะ ลูกอมค่ะ ลูกอมก็ต้องเป็นกรรมนะคะ candy I like candy ฉันชอบลูกอมนะคะ สังเกตนะคะ เขาจะมีจุด full stop มา ตรงนี้นะคะ เวลาเราเขียนหนึ่งประโยค เราจบประโยคมันปุ๊บนะคะ เราก็ใส่ full stop นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ มาเลยข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะ แมงมุมค่ะ the spider สังเกตเนาะขึ้นต้นประโยคจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เห็นไหม the spider ต่อไปสร้างค่ะคำศัพท์คำว่าสร้างคือคำไหนนะอ่ะตอบ makes นะคะ ต่อด้วยอะไรคะใยนะคะ spider นะคะอ่ะขอโทษ <laughs> พูดผิดเอาเว็บนะคะ เอาเว็บเอาเว็บ <laughs> โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นักเรียนนะคะ คนไหนที่ทำผิดทำถูกนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจ เอ๊ะคนไหนที่ทำถูกนะคะ ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ยอดเยี่ยมนะคะ ส่วนคนที่ยังทำผิดอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจหนูก็จะได้เข้าใจในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ในชั่วโมงถัดไปชั่วโมงหน้านะคะ แล้วก็ในพบกันที่ชั้นเรียนอีกนี้นะคะ คุณครูก็จะอธิบายให้ฟังอีกรอบนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็นะคะจบแล้วเนาะขอบคุณที่ติดตามนะคะ